หลังจากที่ผู้บัญชาการทหารเรือสาธารณรัฐประชาชนจีนพร้อมคณะเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของกองทัพเรือระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผู้บัญชาการทหารเรือได้นำพลเรือเอกหูจงมิงผู้บัญชาการทหารเรือสาธารณรัฐประชาชนจีนเข้าเยี่ยมคำนับนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและหารือข้อราชการมีรายงานว่าการเดินทางเยือนไทยของผบทรจีนสืบเนื่องจากที่ประชุม Western Pacific Naval Symposium ครั้งที่ สิบเก้า หรือ ดับเบิลยู พี เอ็น เอส ครั้งที่ สิบเก้า ที่เมืองชิงเต่าสาธารณรัฐประชาชนจีนเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งผบทรไทยได้เข้าร่วมประชุมและได้หารือทวิภาคีกับผบทรจีนจึงได้เชิญมาเยือนไทยก่อนหน้านี้ผบทรจีนได้เดินทางเยือนรัสเซียจากนั้นจะเดินทางมาเยือนไทยและเตรียมเดินทางต่อไปเยือนสิงคโปร์เป็นประเทศต่อไปสำหรับการหารือระหว่างผบทรจีนกับผบทรไทยและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไทยเป็นการพูดคุยในภาพรวมการฝึกร่วมไทยจีนในเหล่าทัพต่างๆโดยเฉพาะการฝึกบลูสไตล์ระหว่างกองทัพเรือไทยและจีนซึ่งจีนจะเป็นเจ้าภาพอย่างไรก็ตามในการพูดคุยระหว่างผบทรจีนกับฝั่งไทยครั้งนี้ไม่มีประเด็นเรื่อง ‘เรือดำน้ำซึ่งแต่ละฝ่ายทราบดีว่าอยู่ในขั้นตอนระหว่างรัฐบาลไทยกับบริษัท ซี เอส โอ ซี ในการดำเนินการต่อเรือและแก้ปัญหาเครื่องยนต์ ‘เรือดำน้ำ